สวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้มาพบกันนะครับในหัวข้อ ของการฝึกนะครับพื้นฐานนะครับถ้า หลายๆท่านนะครับที่โทรนะครับที่โทรเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาว่า ทำยังไงนะครับจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับเดี๋ยวบางคนมีพื้นฐานแต่ว่า ถามว่าคุณครู เที่ยงครับผมจะ ฝึกแยกประสาทยังไงนะครับมือซ้ายมือขวาผมไป บ่พร้อมกันนะครับเพิ่งกติวางสี่นะครับมือซ้ายมือขวาไปอยู่แต่มือซ้ายบ่ไปนะครับผม สวัสดีครับผมนะครับคุณเอ็มสุรินทร์นะครับผม นะครับมื้อนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมา เอาพาฝึกไล่สเกลนะครับซึ่งสเกลนี้ นะครับเป็นพื้นฐานของการฝึกเล่น ไม่ว่าจะเป็นเปียโนนะครับหรือว่าคีย์บอร์ดก็ได้นะครับสามารถใช้ได้หมดเลย นะครับวันนี้อาจจะ มาในรูปแบบของ ไม่ได้เป็นเพลงเนาะนะครับวันนี้ นะครับแต่จะพาฝึกนะครับตั้งแต่ ขั้นเริ่มต้นนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า มือซ้ายเราไม่คล่องนะครับหรือว่าการเปลี่ยนคอร์ดอะไรเงี้ยนะครับเราเปลี่ยนยังไม่คล่องเนี่ยอันนี้สามารถฝึกได้นะครับ ฝึกได้เหมือนกัน นะครับฝึกได้เหมือนกันเลยนะครับโดยอันนี้นะครับจะพาฝึกนะครับตัวอย่างประมาณนี้นะครับ นะครับนี่คือพื้นฐานนะครับ พื้นฐานการไล่สเกลการไล่สเกลหนึ่ง จะทำให้เรานะครับรู้ว่าเสียงโดเรมีนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเสียงโดเรมีอยู่ตรงไหนแล้วก็ เราจะใช้นิ้วไหนในการเล่นนะครับการเล่นไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหมอลำนะครับหรือว่าลูกทุ่งก็ตามนะครับ หลักๆก็จะได้ใช้หนึ่งก็คือการ นี่คือการไล่เนาะการไล่นิ้วนะครับและที่สองคือ การลอดนะครับนี่การลอดนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าการลอดนะครับเช่นนิ้วโป้งโป้งชี้กลางแล้วก็โป้ง นี่อันนี้เขาเรียกว่าการลอดนะครับ แล้วก็การมูฟนิ้วนี่การย้ายนิ้วไปแบบนี้อันนี้นะครับและที่3อันที่3ก็คือการข้าม เนี่ยพอเราถึงนิ้วโป้งใช่ไหมครับเราก็ใช้นิ้วกลางข้ามมานี่อันนี้เขาเรียกว่าการข้าม นะครับอันนี้คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานการฝึกนะครับถ้าท่านได้ พื้นฐานจากตัวนี้ไปนะครับเวลาท่านจะไปเล่นไม่ว่าจะไปเล่นลูกทุ่งหมอลำเล่น เพลงอะไรก็ได้นะครับเพลงสตริงอะไรก็ได้นะครับคอร์ดก็จะเป็นพื้นฐานของคอร์ดด้วยนะครับท่านก็สามารถที่จะฝึกได้ง่ายขึ้น นะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการฝึกไล่เนาะ นะครับเดี๋ยวครูเท่งนะครับทำไว้2มือนะครับ มือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับเสียงเป็นยังไงครับเสียงชัดเจนบ่นอนะครับเสียงชัดเจนบ่ครับ นะครับวันนี้นะครับ มาในรูปแบบพา สวัสดีคุณ PSR SS 900นะครับสวัสดีนายน้อยแวนซิ่งนะครับสวัสดีครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ นะครับด้านล่างนะครับ กด ติดตามนะครับให้ด้วยเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับการฝึกไล่นะครับเอามือ ชัดเจนครับขอบคุณมากครับผมนะครับเราจะวางนะครับที่เสียงโดนะครับ เราจะเริ่มที่เสียงโดนะครับเพราะว่าวันนี้จะพาไล่สเกล C Major นะครับ C Major นะก็คือโดโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับที่เรารู้จักนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ มือขวาหรือมือซ้ายก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่มือซ้ายก่อนก็ได้นะครับมือซ้ายจะอยู่ที่บรรทัดบนนะครับโดเรมีฟาซอนสังเกตนะครับ5นะครับนิ้วเราจะมี5นิ้วเนาะนะครับ5นิ้วข้างละ5นิ้วนะครับนิ้วที่1ก็คือนิ้วโป้งนะครับนิ้ว2นิ้วชี้นะครับนิ้ว3นิ้วกลางนะครับนิ้ว4นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับนิ้วที่5นะครับ1 2 3 4 5จำง่ายๆนะครับจำเลขของแต่ละนิ้วนะครับ จำเลขของแต่ละนิ้วเวลาเราอาจจะมาประกบกันแบบนี้นะครับประกบกัน นิ้วที่1นะครับอันนี้คือการฝึกบริหารกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับเขาเอิ้นว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะครับนอกภาษาบ้านเฮานะครับภาษาทางการนะครับ หรือว่าภาษาอีสานจะเรียกว่านี่ ขอมือเฮานี่แหละครับฝึกขอมือเฮานะครับฝึก แล้วก็นิ้วชี้นะครับประกบกันแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ สวัสดีครับคุณพิษนะครับ1 2 3พิงนะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับเนี่ยฝึกอย่างนี้นะครับฝึกให้นิ้วเราแบบนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊อบบี้สวัสดีครับนิ้วนางนะครับเห็นไหมครับนี่ ฝึกให้ปลายนิ้วชนกันนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหยียดแบบนี้ครับทำแบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับอันนี้คือการฝึกไล่ นิ้วเรานะครับฝึกแบบนี้นะครับไล่ไปไล่กลับนะครับโป้งชี้กลางนางก้อยก้อยชี้กลางนางโป้งไล่ไปไล่มานะครับก้อยชี้ก้อยนางกลางชี้โป้งโป้งชี้กลางนางก้อยไล่กลับไปไล่กลับมานะครับ โอเคเนาะอันนี้เรารู้แล้วนะครับนิ้วที่1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นะครับ1 2 3 4 5นะครับสวัสดีครับคุณวิรวัฒน์นะครับ นะเพราะว่าวันนี้มี หลายท่านนะครับก็ส่งไลน์มานะครับส่งข้อความเป็นไลน์มาว่าคุณครูนะครับสอนตั้งแต่เริ่มต้นหน่อยนะครับเพราะหลายท่านเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ครับเราจะเข้ามาเนาะเอาอาจจะพูดเป็นภาษากลางหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวทาง FC ทางภาคกลางนะครับท่านบางท่านอาจจะ ฟังไม่เข้าใจเนาะถ้าใช้ภาษาใช้เสียงในฟิล์มนะครับ <laughs> ถ้าใช้ภาษาบ้านเท่าไหร่นะครับเพิ่งจะฟังยากเนาะนะครับขอใช้เป็นภาษากลางนะครับขออนุญาตนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาวางนะครับมือขวากับมือซ้ายเนี่ยนะครับเป็นคนละ octave นะครับตัวอื่นเรารู้จักโดก่อนเนาะเสียงโดก็คือ หน้า2ดำนะครับหน้า2ดำทุกตัวจะเป็นเสียงโดนะครับไม่เป็น1 2 3 4นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้จะมี4ตัวนะครับที่อยู่ตรงหน้า คีย์บอร์ดหน้าจอตอนนี้นะครับจะมี1 2 3 4นะครับเอาเราเลือกเอาที่อยู่ตรงหน้าก็ได้นะครับนี่นะครับวางนิ้วนะครับมือขวามือซ้ายก่อนเนาะ เราจะฝึกจากมือซ้ายก่อนก็ได้นะครับมือซ้ายนี่สำคัญเวลาเราฝึกจับคอร์ดนะครับมือซ้ายนี่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เล่นมือขวาได้แต่มือซ้ายเราเล่นไม่ได้เนี่ย เราจะเปลี่ยนคอร์ดค่อนข้างยากมากนะครับแต่จริงๆเวลาเล่นคอร์ดเขาจะเล่นอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ เนื่องจากว่าให้กล้องเห็นชัดเจนนะครับคุณยังจะเลือกใช้ตรงนี้เนาะนะครับคงไม่มีปัญหาเนาะ เวลาเราวางนะครับวางตามนิ้วเลยนะครับวางตามเลขเลยนะครับมือซ้ายนะครับโดก็คือนิ้วก้อยคือเลข5นะครับ ก้อย เรก็นิ้วนาง นะครับมีก็นิ้วกลาง ฟานิ้วชี้โป้งก็คือนิ้วที่5ก็คือนิ้ว <laughs> นิ้ว1ก็คือนิ้วโป้งนะครับเสียงซอนนะครับเอาไล่โดเรมีฟาซอน นะครับ โดเรมีฟาซอนเอา5เสียงให้คล่องก่อนนะครับเวลากดนะครับสังเกตนิ้วครูเที่ยงนะครับ จะไม่ยกขึ้นเนาะเราจะไม่ยกจะไม่ชี้นิ้วขึ้นแบบนี้จะไม่ชี้นิ้วขึ้นแบบนี้นะครับ โดเรมีฟาซอนนะครับหรือเรา ใช้ metronome นะครับทุกเครื่องจะมี metronome อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับท่านก็กดจังหวะขึ้นมา ถ้ามันเร็วมากเราก็ ลดความเร็วของ metronome ลงสัก 80 ก็ได้ กด โด สี่จังหวะ เร ช้าๆนะครับมี2 3 4ฟา2 3 4ซอน2 3 4โอเคนะครับเมื่อสมมติว่าเราฝึกซอนถึงซอนให้คล่องแล้วนะครับต่อไปเสียงลาเห็นไหมครับ เสียงลานะครับจะเป็นนิ้วที่3และสังเกตตอนไปนะครับ ตอนขึ้นเสียงสูงจะดูจากสัญลักษณ์ข้างบนนะครับจะมีลูกศรเลข1ข้ามเห็นไหมครับแสดงว่านิ้วที่3นี่ก็คือนิ้วกลางนะครับข้ามมาแบบนี้นะครับนิ้วกลางข้ามมาฟึบลา นะพอกดลาปุ๊บนิ้วชี้กับนิ้วโป้งก็จะมารออยู่ที่เสียงทีและเสียงโดโดยอัตโนมัตินะครับเอาใหม่นะครับ โด เร มีฟา ซอนพอถึงซอนนิ้วกลางข้ามมา ลานิ้วชี้ทีนิ้วโป้งโด นะครับอันนี้เขาเรียกว่า1 octave นะครับ1 octave ก็คือตั้งแต่โดนะครับโดต่ำมาถึงโดตัวนี้นะครับโดสูงตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า1 octave นะครับเอาใหม่นะครับ เริ่มจากช้าๆก่อนนะครับทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าถึงซอนปุ๊บเอานิ้วกลางข้ามใช่ไหมครับเอาใหม่นะครับมือซ้ายนะครับตอนนี้มือซ้ายอยู่ ป้าย โด นับจังหวะในใจ เร2 3 4มี2 3 4ฟา2 3 4ซอน2นิ้วกลางข้าม ลา2 3 4ที2 3 4โด โอเคนะครับเมื่อตอนนี้ เราไล่จากเสียงต่ำมาหาเสียงสูงมือซ้ายได้แล้วนะครับทีนี้เราจะไล่กลับคืนก็คือ โด ทีก็เหมือนเดิมนะครับ โด ทีตัวละ4จังหวะนะครับ ลาพอถึงลานะครับ พอถึงลาสังเกตไหมครับพอถึงลาเครื่องหมาย จะดูจากลูกศรข้างล่างนะครับ อยู่ลักษณะนี้คือการ ลอดนะครับ ลักษณะ เลี้ยวลงข้างล่างนี้ก็คือการลอดนิ้วโป้งนะครับลอดมากดที่ซอน ซอนฟา มี นิ้วเดิมนิ้วเดิมเลยครับเลแล้วก็จบที่นิ้วก้อยเหมือนเดิมโด นะครับเอาใหม่นะครับมือซ้ายนะครับเอาใหม่นะครับท่านใดไม่ทันนะครับช้าๆนะครับ2 3 4โด เราจะพูดไปด้วยนะครับพูดไปด้วยนะครับเร สวัสดีครับคนรักประชาธิปไตยนะครับมี2 3ฟานิ้วชี้2 3นิ้วโป้งฟ2นิ้วกลางข้ามมาครับ ลา2 3 4ที่2 3 4โด2ไล่กลับคืนเลยครับไม่ต้องซ้ำ ที่2 3 4ลา2 3นิ้วโป้งลอดมา ฟอน ฟาฟา มี2 3 4เล2 3 4โด2 3 4นะครับนี่คือมือซ้ายนะครับมือซ้ายแล้วก็สามารถฝึกอันนี้คือบางคนอาจจะฝึกพร้อมกัน2มือเลยก็ได้นะครับแต่นี่ครูเที่ยงให้แยกฝึกนะครับสำหรับคนที่ ยังฝึกจะช้าหน่อยเนาะ ทีนี้มือขวานะครับมือขวาเราก็ มาที่โดเหมือนกันแต่โดคนละตัวกับมือซ้ายแต่ว่ามือซ้ายเราอยู่โดตรงนี้นะครับมือขวาเราจะเริ่มที่โดตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับเอาให้อยู่ตรงกลางตัวเองแบบนี้นะครับให้อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะครับ มือขวาเราจะเริ่มที่เสียงโดนะครับนิ้วโป้งนะครับโด เรนิ้วชี้ มีนิ้วกลาง สังเกตนะครับมือขวานะครับพอถึง นิ้วที่3นะครับก็คือเสียงมีนะครับสัญลักษณ์ก็คือลูกศรลอดไปนะครับลูกศรโค้งลงข้างล่างแบบนี้นะครับก็คือนิ้วโป้งลอดนะครับเอาใหม่นะครับ2 3 4โด2 3 4เร2 3 4มี2นิ้วโป้งลอดครับจับฟา ฟานิ้วที่เหลือมาเรียงไว้เหมือนเดิม ซอนิ้วชี้ ลานิ้วกลาง ทีนิ้วนาง โด ต้องครับเอาใหม่นะครับนี่คือการไล่นะครับสเกล C มือซ้ายนะครับนิ้วเวลาจับนะครับให้พยายามให้อยู่ในรูปนี้ นะครับท่านยื่นมือไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ และให้นิ้วมันตกลงลักษณะ ชี้ลงพื้นแบบนี้ นะครับแบบนี้เหมือนลักษณะของเรา กำส้มนะครับหรือว่าลูกเทนนิสก็ได้นะครับเอาใหม่นะครับมือขวาใหม่นะครับ2 3 4โดทำตามเลยนะครับท่านไหนที่กำลังดูชมอยู่นะครับ2 3 4มี2 3นิ้วโป้ง ฟา3 4 ซอน2 3 4ลา2 3 4ที่ โด โดกลับคืนครับกลับคืนที่นิ้วนางที่ ลานิ้วกลางลา นิ้วชี้ซอ ฟานิ้วโป้งฟาต่อไปนิ้วกลางข้ามนะครับ สังเกตไหมครับพอตอนกลับนะครับดูจากข้างล่างนะครับตอนกลับดูลูกศรข้างล่าง พอถึงฟานะครับนิ้วโป้งนะครับมันจะเป็นลูกศรข้ามแบบนี้นะครับนิ้วกลางนะครับนิ้วกลางข้ามนะครับ นิ้วกลางจะข้ามมากดเสียงมี เอาใหม่นะครับ ฟาใหม่นะครับ2 3 4ฟา2 3 4นิ้วกลางมี2 3เล2 3โดเหมือนเดิม โด เอาใหม่รอบหนึ่งครับโด เอาใหม่นะครับ เร มีขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์นะครับ ฟานิ้วโป้งครับ ชี้ ลานิ้วกลางลา ที่ นิ้วก้อย โด กลับขึ้น ที่ ลานับเวลานับจังหวะต้องนับจังหวะด้วยนะครับซอ ฟา มี เร โด โอเคนะครับในนี้ สมมติว่าเราฝึกอาจจะบางท่านอาจจะฝึกทีละมือนะครับหรือ ฝึกรวมกันเลยก็ได้นะครับหรือท่านไหนที่อยากท้าทายตัวเองก็ ฝึกร่วมกันทั้งสี่นะครับฝึกร่วมกันทั้งสี่เลยนะครับวางสองมือแบบนี้นะครับวางสองมือแบบนี้นะครับดูเวลาการเปลี่ยนนิ้วครูเที่ยงนะครับ สเกลนะครับถ้าท่านฝึกไล่ตัวนี้ได้นะครับท่านก็จะสามารถที่จะ มือของท่านนะครับก็จะแยกประสาทนะครับแยกประสาทกันยังไงนะครับเวลาจับนะครับท่านก็ลองฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับ จับคอร์ด C A minor นะครับ C A minor C นะครับ ฝึกคอร์ดฝึกทีละ2คอร์ดนะครับนะฝึกทีละ2คอร์ดนะครับเช่น C C A minor C A minor ก่อนนะครับเอา เดี๋ยวคุณเลี้ยงจะพาเล่นคอร์ดA minor นะครับสมมติว่าเอาจังหวะเอาเพลง เอาจังหวะอะไรดีนะ ช้าๆนะครับ จังหวะหมอลำนะครับจังหวะหมอลำฝึกคอร์ด C นะครับหรือว่าเราฝึกคอร์ด C กับคอร์ด A minor นะครับ A minor C ตีคอร์ดนะฝึกตีคอร์ด นี่คือการฝึกตีคอร์ดนะครับ คอร์ด C ก็คือโดมีซอนซอนโดมีนะครับลาก็คือลาโดมี A minor นี่ครับฝึกตีคอร์ดนะครับ ฝึกทีละ2คอร์ดนะครับ C ต่อไป A minor C นะครับเปลี่ยนแค่นิ้วก้อยมือซ้ายเปลี่ยนนิ้วก้อยมือขวาเปลี่ยนนิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับ C A minor ก็คือลาโดมีนะครับ C ก็คือซอนโดมี นะครับเปลี่ยนแค่ มือซ้ายเปลี่ยนแค่ขยับแค่นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยถ้านิ้วก้อยอยู่ลาโดมีเป็นเสียง A minor ใช่ไหมครับถ้านิ้วก้อยขยับไปเป็นซอนโดมีก็เป็นคอร์ด C นะครับมือขวาเหมือนกันนะครับ มือขวาก็เปลี่ยนแค่นิ้วโป้งนะครับนิ้วกลางนิ้วชี้กับนิ้วนางก็อยู่ที่โดกับมีเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่นี้ นะครับเราเอาจังหวะหมอลำเข้ามานะครับจังหวะหมอลำหรือจังหวะสามช่าก็ได้นะครับเป็นการฝึกนะครับ A minor C อันนี้การฝึกคอร์ดนะครับ ฝึกอันนี้การฝึกคอร์ดนะครับ2คอร์ดนะครับ C ทีนี้คอร์ด C และคอร์ด G นะครับเป็น3คอร์ดนะครับคอร์ด G สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพี่สายันนะครับวงกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อกี้นะครับครูเที่ยงฝึกคอร์ดอะไรครับคอร์ด A minor คอร์ด C นะครับแล้วก็จะเพิ่มคอร์ด G เข้าไปเป็นคอร์ดที่3นะครับคอร์ด G ก็คือเมื่อกี้เราอยู่คอร์ด C ใช่ไหมครับซอนซอนโดมีเนาะ เราย้ายแค่เราจะย้าย2เสียงนี้นะครับแต่ว่านิ้วโป้ง มือขวานิ้วโป้งอยู่ที่เดิมนะครับย้ายแค่2นิ้วเข้ามาก็จะเป็น ซอนโดซอนทีเรนะครับมือซ้ายก็จะย้ายนิ้วกลางกับนิ้วโป้งลงไป นะครับจากนิ้วชี้กับนิ้วกลางนิ้วชี้กับนิ้วโป้งก็เป็นนิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับเป็นซอนซอนทีเรเหมือนกัน ก็จะเป็นคอร์ด G นะครับทีนี้เรามาเรียงกัน3คอร์ดนะครับคอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด G นะครับ เดี๋ยวครูเที่ยงจะพิมพ์ลงไปให้นะครับเมื่อกี้ครูเที่ยงสอน ฝึกการฝึกเล่นสเกลนะครับการฝึกเล่นสเกล สเกล C นะครับสเกล C นะครับเดี๋ยวทีนี้จะพาเล่นคอร์ดนะครับ A minor นะครับ A minor แล้วก็คอร์ด C ครับ A minor C แล้วก็ G นะครับ3คอร์ดนะครับ เอา3คอร์ดเนาะ เราจะได้ ทุกท่านจะได้ฝึก นะครับเวลาฝึกเล่นนะครับเราฝึกย้ำๆนะครับ ฝึกย้ำที่เดิมนะครับให้ชำนาญนะครับแล้ว ท่านจะเล่นได้นะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุณจะพาเล่นนะครับตอนนี้ความเร็วที่80นะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับฝาก A minor ก่อนนะครับลาโดมีก่อนนะครับลาโดมีก่อนนะครับ สวัสดีครับ พีพัฒน์นะครับเสียงดี50มวลแห้งครับนะครับ A minor ก่อนนะครับ อย่างละหนึ่งห้องนะครับอย่างละหนึ่งห้องเนี่ยเวลานับจังหวะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1ตึบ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 1ตึบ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 1ครับอันนี้เวลานับจังหวะหมอลำหรือจังหวะอันเนี้ยนะครับตึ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 บนะครับ สังเกตที่ไฟตัวนี้นะครับไฟสีแดงคือจังหวะที่1นะครับคือจังหวะที่เปลี่ยนคอร์ดนะครับ โซโล่มาก่อนนะครับ A minor มาลาโดมี C G กลับมา A minor เหมือนเดิม C G A minor C เวลากดคอร์ดเขาจะกดที่ กดจังหวะยกนะครับ กดจังหวะยกยังไง ตัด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 นะครับเหมือนกีตาร์นะครับกีตาร์เขาจะดีดเวลาเขาตีคอร์ดเขาจะตีจังหวะยกนะครับตึ๊ดตัดตัดตัดนะครับคอร์ดฟังเสียงคาเบลนะครับ ปอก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 ตัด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 เวลาตีคอร์ดเขาจะตีตอนที่เรายกมือขึ้นนะครับเอาใหม่นะครับตัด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  ตัดตัด ตัดตัดนี่คือการตีคอร์ดนะครับเอาใหม่นะครับ A minor C G A minor เริ่มใหม่ C G นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับตั้งแต่การไล่สเกลนะครับการฝึกไล่สเกลมือซ้ายมือขวานะครับเพื่อที่เราจะได้รู้จักเสียงว่าโดเรมีฟาซอนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็การฝึกไล่สเกลฝึกจากช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ความเร็วขึ้น ไล่ความเร็วขึ้น นะครับฝึกจากช้าๆนะครับแล้วค่อยไล่ความเร็วขึ้นนะครับท่านจะจับสามารถที่จะเปลี่ยนคอร์ดได้มือท่านจะสามารถ แยกประสาทซ้ายขวาได้นะครับอ๋อโอเคนะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกนะครับที่กำลังฝึกคีย์บอร์ดนะครับ กำลังฝึกคีย์บอร์ด นะครับขอให้ท่านใช้ความพยายามนะครับท่าน อันนี้ก็ครูเที่ยงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนเนาะที่กำลังฝึกฝนนะครับท่านใดบ่ เข้าใจนะครับก็สามารถโทรมาถามได้นะครับโทรมาเล่นมาคุยได้เนาะนะครับในช่วง ที่ครูเที่ยงว่างๆก็สิหรืออาจจะ add ไลน์มานะครับมาถามก็ได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับเมื่อนี้กระทั่ง สมุทรสาครนะครับเพิ่นก็อุดหนุนนะครับหนังสือโน้ตไปหนึ่งเล่มนะครับผม ท่านใดที่ยังบ่ท่านใดนะครับก็สามารถอุดหนุนได้นะครับผมเนาะ นะครับหนังสือโน้ตนะครับหนังสือโน้ต ในคลิป YouTube เนี่ยแหละครับในคลิป YouTube ผู้เที่ยงนะครับที่เป็นโน้ตว่าจะเป็น หลายๆเพลงนะครับผมลายลำเพลินลายอย่างก็มีนะครับ ท่านใดมีเอียงสงสัยบ่นอครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับคุณเอ็มสุรินนะครับคุณ PSI 900นะครับคุณนายน้อย คุณพิษนะครับคุณปิงนะครับบ๊อบบี้นะครับคุณวีรวัฒน์นะครับคุณ คุณรักประชาธิปไตยนะครับคุณรังสรรค์นะครับคุณภูรินะครับคุณพิสายันวงกาลสินนะครับคุณรพีพัฒน์นะครับสวัสดี ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าท่านนะครับจะได้ความรู้นะครับและไปสามารถที่จะไปฝึกฝนนะครับทำให้ท่านได้เล่นนะครับเล่นได้นะครับบางท่านว่าโอ้เห็นคนเล่นเป็นนะครับบางครั้ง นะครับก็ดูไม่ทันนะครับอันนี้คุณยังทำให้ดูช้าๆเนาะมีตัวหนังสือ มีตัวหนังสือให้ดูนะครับอาจจะ ค่อยๆฝึกนะครับเชื่อว่า ท่านได้นะครับท่านเล่นได้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเพียงพอเป็นแค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับขอให้ทุก บ้านเมืองเรานะครับหายจากโรคจากภัยนะครับขอให้กลับมาใช้ชีวิต ได้เหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกท่านเล่นดนตรีนะครับอย่างมีความสุขนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูเที่ยงก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ